โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิสเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม JUMPAssemble กันอีกเช่นเคยเนาะเป็นเกม MOBA ในมือถือนะครับนะ 5 vs 5 นะครับเนาะก็ให้คิดซะว่ามันเป็นเกมประเภทเดียวกันกับ ROV อะไรประมาณนั้น แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีแผนเปิดทดสอบ closed beta ในโซนฝั่งประเทศฟิลิปปินส์นะครับในวันที่ 26 กันยายนนี้เนาะต้องได้รับสิทธิในการทดสอบด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ลิขสิทธิ์แท้นะครับได้ส่วนเป็นแบบว่าลิขสิทธิ์แท้จากชูเอชะเลยนั่นเองเนาะก็เป็นแบบเจ้าของของตัว จัมนั่นเองนะครับก็เผื่อใครไม่รู้มันมีหลายตัวละครมากแล้วก็ตัวละครในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูตัวละครยอดนิยมก็คือลูฟี่นั่นเองแต่ลูฟี่ในวันนี้เป็นลูฟี่ร่างเกียร์3นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะอันนี้คือลูฟี่เกียร์ร่างธรรมดาสังเกตว่าตัว skill เนี่ยจะมี5 skill มี Passive 1 แล้วก็ Active 4 แต่พอเข้าไปในเกมอ่ะตัว skill ของเขาอ่ะจะมีแค่3 skill เองนะครับ มันจะมีแค่3 skill เองผมก็เลยแบบไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเอ้ยแบบ มันจะต้องมีการ awake หรือว่าทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าในตัวเกมเนี่ยเหมือนจะต้องมีการเล่นแล้วก็ปลดล็อกพวกตรงนี้อาจจะต้องเล่นไปแล้วก็ค่อยปลดล็อก skill ไอตัวที่4หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องมาลองดูอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าเราก็แบบว่ายังไม่ได้เข้าทดสอบนะครับแล้วก็ตัวนี้คือความแตกต่างนะเห็นไหมอันนี้คือเกียร์3ครับ skill เนี่ยแตกต่างกันหมดเลยนะครับแล้วก็มี5 skill เหมือนกันก็คือ Active เนี่ยไอ้ Passive 1 แล้วก็ Active 4 นั่นเอง skill กดใช้4 skill เห็นไหมประมาณนี้แล้วก็ตัวละครเนี่ย คือต่างกันเลยเห็นไหมลูฟี่ไม่มีอะไรเห็นไหมลูฟี่เกียร์3เนี่ยเป็นตอนที่แบบโดนชกปกขาดแล้วนะครับเป็นแบบบาดแผลไปแล้วนะแล้วก็ตัวนี้ตอนเปิดเกมเนี่ยมีออร่าด้วยนะครับสังเกตเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเนี่ยสังเกตนะ เห็นไหม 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 เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับมีทำแบบมันต้องมีทำ quest อะไรสักอย่างหนึ่งอะเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นแบบระดับต่อไปก็จากเป็นธรรมดาเป็นเกียร์2ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเกียร์3อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหม คือ mechanic ผมมองว่าน่าจะมีการปลดล็อก skill อื่นๆอีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวในเกมเนี่ย ลูฟี่ร่างนี้เหมือนจะแบบเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีออร่านะออร่าแบบเหมือนควันขาวๆนะแล้วก็ในหน้าตัวเกมเนี่ยนะครับเป็นการใช้ไอตัวฮาคิเคลือบกับไอตัวเกียร์3แล้วนั่นเองเนาะนะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น2ร่างนี้ต่างกันนะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยเป็นการเล่นตัวละครตัวเดียวแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็อัพในส่วนตัวของแบบความชำนาญแล้วก็ปลดล็อกแบบไอตัวร่างพิเศษอื่นๆมาอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ skill หนึ่งเป็นการรัวชกหมัดครับ จะแตกต่างจากตัวของร่างธรรมดาที่แบบเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ เป็นการชกรัวๆนั่นเอง สังเกตตัวนี้เนี่ยมันจะมีเกจที่เป็นเหมือนเป็นเกจแบบ mana แต่ว่าเป็นการโจมตีเห็นไหม ทุกครั้งที่เขาโจมตีเนี่ยเขาจะได้รับเกจตัวเหลืองๆเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมมีสูงสุด3เกจแต่เมื่อเขาใช้ skill เนี่ยเกจเหลืองๆเนี่ยจะหายถ้าเทียบกับตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ ไม่มีเกจเลยเห็นไหมไม่มี mana เลยครับไม่มี mana เลยใช้ skill ได้ตลอดเลยคล้ายๆกับโกคูโกคูก็ใช้ skill ได้ตลอดเหมือนกันอะไรประมาณนี้ อันนี้คือความแตกต่างและระหว่างร่างธรรมดากับเกียร์3นะครับเห็นไหม เนี่ยเริ่มมีควันครับแสดงว่ายิ่งใช้ไอตัวเกจเหลืองๆข้างล่างเนี่ยนะครับมันยิ่งแบบทำให้เราแบบอาจจะแบบมีสถานะพิเศษหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยิ่งต่อยยิ่งเก่งหรือเปล่า skill 2เป็นการกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะครับ ประมาณนี้ skill 2ก็คือการชาร์จแล้วก็กระโดดเข้าไปประมาณนั้นนะ สังเกตเห็นไหมมีควันนะร่างเริ่มมีควัน ถ้าเป็นในการ์ตูนเนี่ยยิ่งมีควันเยอะเนี่ยมันจะเหมือนเกียร์2เนาะพอแบบอันนี้สถานะนี้หมดปุ๊บมันก็แบบกลับเป็นร่างตัวเล็ก ๆ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม เนี่ยร่างเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับแบบเหมือนมีเกียร์2ในตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ พอใช้ ultimate ก็กลับเป็นตัวเล็ก mechanic นี้ก็มีในร่างนี้นะครับกลับกลายเป็นตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดู skill 3นะครับ skill 3เป็นการเขวี้ยงหมัดเนาะแล้วก็จับได้ slow ศัตรูและสามารถดึงตัวเองเข้าไปหาศัตรูได้แล้วก็ skill 1ชกได้ skill 2กระโดดหาได้ แสดงว่าลูฟี่ร่างนี้แบบว่าความคล่องตัวหรือว่า mobility เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากๆเนาะเพราะว่าตัวของเขามี skill ที่ใช้หนี2 skill เลยนะพุ่งเข้ามาหาได้ใช่ไหมแล้วก็ออกไปได้อะไรประมาณนั้นเห็นไหมดึงได้ครับดึงกลับได้แล้วก็แบบมีการแบบเตะเข้าไปหาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูร่างแบบ skill เกียร์3 skill 4นะ มาแล้วครับ ultimate นะ มาดู mechanic จะเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่าเนาะชกแล้วตัวเองแฟบ ผมมีการเก็บแบบเหมือน buff ด้วยนะ เหมือน buff ในอันนี้ตามทางเลยครับ กระโดดไปครับ เปี้ยงนะ โอ้ย เจอฟรีเซอร์จับโยนคืน ล็อกไม่โดนครับ นี่เห็นไหมเป็นการแบบจับมือตัวเองแล้วก็ทุบไปประมาณนั้น เอ้ยไม่แฟบว่ะ เฮ้ยทำไมตอนนั้นผมเห็นมันแฟบวะ แบบใช้ skill แล้วแบบกลายเป็นตัวเล็กๆ อาจจะเป็น passive ก็ได้นะ เปี้ยงครับ ดึงครับ เฮ้ยทำไม cooldown skill มันเร็วจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ cooldown skill ของลูฟี่คือเร็วมากครับ ประมาณ10กว่าวินะ โอ้ผมนึกว่าใช้ skill แล้วมัน cooldown ลดด้วย cooldown skill แบบเร็วมากครับ แล้วก็ตายครับเรียบร้อยนะ เอ้ยตอนผมดูอีกคลิปนึงอ่ะเหมือนลูฟี่มันจะมีร่างแฟบเหมือนตอนใช้ skill ไปตุ้มแล้วมันก็กลับมาเป็นร่างเล็กอยู่นะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันเป็นแบบเพราะว่า passive หรือว่าอะไรหรือเปล่า ทุบไปครับ ชกชกชกต่อย ประมาณนี้อันนี้คือร่างเกียร์3เนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามัน ultimate stun ไหมนะ ultimate ไม่ได้ stun เนาะถ้าเป็นร่างธรรมดาเนี่ยการใช้ ulti เนี่ยจะเป็นการเตะพื้นไอเตะเท้าลงไปแล้วก็เหยียบพื้นใช่ไหมครับแล้วอีกฝ่ายก็ knock up แต่ว่า skill เนี้ยไม่ knock up ไม่อะไรเลยนะ ไม่แบบว่าไม่ชะงักเลยแสดงว่าเป็นตัว damage เลยครับเป็นตัวแบบเตะไปแล้วก็แบบ ดึงอีกฝ่ายแล้วก็ ultimate ทุบพื้นอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นตัวสร้าง damage นะประมาณนั้นเลย ผมว่าตัวเนี้ยเล่นป่าน่าจะแบบได้เพราะว่า skill แบบมี skill เข้า2 skill เลยแล้วก็ skill ออก1 skill ใช่ไหม ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือลูฟี่ร่างเกียร์3นั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆมาดูคลิปเต็มอีกทีนึงแล้วกันเนาะก็ผมมองว่าเอาตรงๆนะตอนนี้ตัวลูฟี่แบบ skill ค่อนข้างลื่นไหลแล้วนะภาพก็ค่อนข้างสวยพอสมควรแบบมากๆแล้วก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยที่จะเปิดให้เล่นในวันที่ 26 กันยายนนี้เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าเพราะว่า คลิปตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3 เดือนมั้งประมาณ 3 เดือนครับน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะแล้วใน 3 เดือนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมอาจจะมีร่างใหม่เข้ามาอาจจะมีตัวละครใหม่อาจจะมีพวกโซโลซันจิอะไรเข้ามาก็ว่ากันไปนามงนามิหรืออาจจะมีร่าง เกียร์2ก็ได้หรือไม่ก็เป็นเกียร์4เกียร์5อะไรก็ว่ากันไปอาจจะมีร่างใหม่เข้ามาด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ